มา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 ขวัญตาหาแม่มา มามาหาแม่มาหาแม่มา อุ้ยอะไรเนี่ย
ได้เฮาอยู่บ่หั้นบ่
ได้เฮาบานนี่ตายซื่อๆพี่น้องบานนี้เฮาเขา เฮาเขาบานนี้เฮาเขาขวัญตาแล้ว เฮ้ย เนาะ มา ตะวันนี่ อยู่ซื่อๆ ตะวัน ขวัญตาขวัญตาหาแม่มาโอ้ยตายแล้วเฮาเฮาเฮา ไปเหลือบานนี่สิฉีดยามาทีนี้ เฮาเฮาเฮาโอ้ยตายตายตาย
ห้องเข้ามาอีกแม่
ขวัญตาหาแม่มาหาแม่มา อย่ามาอย่ามา อย่ามาอย่ามาอย่ามา มาอีกมาอีกอย่ามาอีก ขยับมาอีกขยับมาอีกนิดนึงมามามา มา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 หาแม่มาหาแม่มา โอ้ยขันขัน ขัน ขันขันมีหัวเพื่อเลิกกินละหูดับเพื่อเลิกกัด ตามาหาแม่มาขวัญตาหาแม่มา
มีเด้
อืม ตาหาแม่มา ไม่ใช่หรอ
โอ้ย
โอ้ <laughs> น้ำลายย่อยใช่เลย
เพิ่นเกาคางบ่เด้อว่า
ตะวัน
มีเด้โอ้ย
นี่พี่น้องสามมือ วันอาทิตย์ได้เนาะมันได้เนาะ
เออสามมื้อ
จันทร์อังคารสามมือนี่ เราก็มีพัฒนาการดีขึ้นพัฒนาการดีขึ้น
นี่นี่
พัฒนาการขึ้น
โอ้ยตายก็ไปได้
อืม กำลังยางคองยองแข็งแย่งได้ กำลังเศร้าเป็นมาน้ำนะจักน้อยงองอ
อย่างอแจจักหน่อยวะ
ยางงอเนี่ยจักน้อยเป็นงองอ
<laughs>
ตาก็หวานฉ่ำดูตาสิดูตาสิ
นะ
อุ้ยตาหวานฉ่ำเลย
หน้านางเอกอยู่บ่หั้นบ่
ตานางเอกตาหวานฉ่ำ น้องคะเลี้ยงไว้ก็ได้ค่ายเครียดจังสิละค่ะ เราน้ำเหล้านี่ละ ตาหวานฉ่ำเลย
ต้องเฮ็ด
คนสวยบ่ อุ้ยพุ่นน่ะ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  ตาหวานฉ่ำเลยบ่บ่อ้าวกูหอมกูหอมบาดนี้
หนูยิ้มหอมมันดูลูก
หอมหอม
หอมขวัญตาดูลูก
โอ้ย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 
<laughs> กอดเอากอดเอา
เอาก่อนเอาก่อนเอากอดกันกอดกันพุ่นไปยืนทางนู้นไปยืนกอดทางนู้นไปยืนกอดทางนู้น
ไปยิ้มกอดขวัญตาดูลูก
ตาหวาน บา ตาหวานนี่ก็ได้เนาะเว้ามีหูเรื่อง
<laughs>
เว้ามีหูเรื่องนี่ตาหวานนี่ เออ
เอาไปหอมเอาลูกไปหอมเอา
ขวัญตาคือว่าหูเรื่องคือขวัญตา เอ้า ตาหวานนี่ตาหวานนี่ บาบาบา
เตะไป
เออ หวาน อืม หวานนี่ตาหวานนี่ โอ้ยจักเพนเลือกินเราเด้อนี่เด้อโอ้มาแก้วมังกร <laughs> ถือแดงๆ ยืนสวยๆหน่อยที่ก้านางเอกยืนสวยๆหน่อย ยืนสวยๆหน่อยเออ เฮ้ยก็ยืนสวยๆเหรอวะคุณนะ ทดนำเจอตะกี้
มายิ้มกอดเอาแล้วก็ลูก
ทดนำเจอเอาก็มากดนะ
กอดหอมมันดู
มากดคอ นี่มากดคอมันนี่
ยำ
เนี่ยมันเพ้อ เฮ้ไม่เจอลูก ขวัญตา ขวัญตาอะไรนี่นะหน้าสวยอะไรนี่ตาหวานฉ่ำอะไรนี่ ขวัญตาอะไร น้องขวัญตาแสนรู้เลย
เกิดผักดอกไม้
ฮะ
อีลอยแผงมันอยู่
แข็ง
แผงบ่
เฮ้ย มาพี่
แผงบ่ อื
ดูกล้อง
ม
อย่าดูมือคือ ไป
ขันได้นั่นอยู่ขางเบิ่งเฮาเฮ้ยนี่ได้อขันขัน
อีลอยแผงมันอยู่
แพงอยู่
แผงอยู่
หนึ่งสอง ห้องเต็มเลยนี่
หยิบเอาแล้วก็ลูก หยิบเอาให้ควานตานี่
โอเคคือดูอ้อเนี่ยไปแน่